เอ้ย ป๊อกๆเจ้าเด็ดนะฮะเจ้าใหม่ทองหล่อสิบแปดเพิ่งค้นเจอ สามสิบกว่าปีลุยฮะ เนี่ยผมซับเลยอ่ะอย่างดีอ่ะดูดิตามสไตล์เรา
พริกเผ็ดนะคะพริกตำเอง
นี่ชอบมากพริกตำเองกินแบบลุยๆอย่างนี้ ใครมีร้านป๊อกๆเด็ดๆนะฮะแนะนำมาให้หน่อย อยากตำมากๆพริกป้ามเลยผมไม่ได้หรอกเออต้องแสงเวลาเที่ยงตรงประเทศไทยลุยครับ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะฮะเวลาประจำการลุยครับ อืมโคตรเด็ดเลยเอาบะหมี่สี่ก้อนครับชามหนึ่งลุยครับ ทองหล่อสิบแปดนะฮะเราตรงเข้ามาจะเจอป๊อกป๊อกเจ้านี้อยู่เลยชื่อว่าป๊อกป๊อกลุงหำกับป้ากัน ลุงเขานั่งอยู่ นี่ป้ากันครับมาเรามาครั้งแรกนะฮะล่อที่มีสามก้อนก่อนมาลุยกันนี่มีหมูแดงมีเกี๊ยวมีบะหมี่มีเส้นเล็ก เออเอาจัดอ้าวบะหมี่ สามก้อนของเราเรียบร้อยอ๋อมีน้ำหมูแดงใส่ให้ด้วยนะฮะเจ้านี้เออเอา ซุปลงครับ พร้อมลุยแล้ว โอ้ อร่อย
ฮะ
อร่อย เฮ้ยอย่างดี ใช่ครับแม่งปรุงก็อร่อยแล้วตามสไตล์เรา
พริกเผ็ดนะคะพริกตำเอง
นี่ชอบมากพริกตำเองนี่ชอบมากเลยตำเองก็ตำไปอีกใส่เข้าไป
เผ็ดนะคะโอ้จะกินหมดไหมเนี่ย
อ้าวรอดูรอชมครับ
เผ็ด
รุ่นนี้อันนี้นะฮะ พริกตำเอง กระเทียมก็เจียวเองอะไรเองหมดเลยอือหือดูเส้นสยายแบบนี้โอ้โห ดูสีสัน มันใช่มากๆ โอ้ อร่อย อย่างดี กินกลางแดดนี่แหละได้ feel อือหือป๊อกป๊อกเจ้าใหม่นะฮะทองหล่อสิบแปดลุยครับ อืม อร่อยมาก อร่อยจริง
ผมการันตีผมกินทุกวัน
ใช่ไหม โอ้โหดูเนื้อหมูแดงเนื้อๆอย่างนี้ ลุยครับ อืม ผมตับ โอ้ กากเจียว โอ้โห ดูดิ ขายกี่ปีแล้วครับดูดิฮะ
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีอืม โอ้โห เฮ้ยอร่อยมากหมูแดงเนื้อเนื้อโคตรเด็ดเลยลุยครับ อืม มันมีสี่ก้อน จัดไป อืม โอ้ย
ใส่ถ้วยเก่าเหรอคะ
เฮ้ยเก่าเลยครับแดงๆนี่แหละผมชอบแต่แบบนี้เลยยำต้องแสง เออดูสีสัน อือขอซุปเพิ่มหน่อยฮะซุปเพิ่มหน่อยเออดูสีเลย โอ้โหอย่างได้ อือกากเจียวฮะเป็นอย่างเงี้ยแหละ เน้นเน้นเน้นหมูแดงเนื้อเนื้อลง โอ้โห นี่ทีเด็ดเขานะหมูแดงตามไป เอาซุปหน่อยฮะอ่าพร้อมลุยแล้วครับ กินกันมันจริงๆโอ้โห เฮ้ยจะบอกกินไปกินมาสวัสดีครับปากแค่เริ่มเย็นๆแล้วเหมือนกันนะ เผ็ดเริ่มมาแล้วนะเริ่มมามาแล้ว โอ้โหกินป๊อกๆต้องกินอย่างนี้ โอ้โห มา ลุยครับ อืม อร่อยมาก หมูแดงเนื้อเนื้อ ลุยครับ โอ้ลุง เนี่ยอร่อย มาก สอง เฮ้ยร้านนี้แนะนำเลย โคตรเด็ด เด็ดจริงๆ ป๊อกๆนะกินง่ายๆแบบนี้โคตรได้มีไม้เคาะป๊อกๆไหมฮะ
มีไม่รู้อยู่ไหน
อ้าวอยู่ไหนไม่รู้โหไปเคาะโชว์เขาหน่อย
มีมีไหมตา อยู่ในนี้มีป่ะ
ลุยครับ
อยู่ไหนไม่รู้เอาของมันนานแล้ว
อืม
นี่ไง ค่ะ
เอาตามมาตามมาเคาะหน่อยเร็วมา ตามเคาะหน่อยเร็ว
ดังมาดังกับคอไป
เออเออโอ้โหนี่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  เฮ้ย อร่อยมากโคตรอร่อยเลย ลุยครับ อืม โอ้ย หมูแดงกินแค่นี้บะหมี่หมูแดงลุยฮะ อืม ขายกี่โมงกี่โมงฮะ
มาที่นี่เข้า ขายอยู่ข้างนอกหน้าสอนอก่อนแล้วมาที่นี่แปดโมง
อ่า ขายจะตอนมาเนี้ยในตอนนี้แปดโมงถึงประมาณกี่โมง
ประมาณบ่ายสอง
อ่า แปดโมงบ่ายสองในซอยทองหล่อสิบแปดมาเจอกันได้ร้านนี้ ลุงหำกับป้ากันสุดยอดมากครับโคตรเฉียบอร่อยเด็ด